สวัสดีครับยินดีต้อนรับแฟนๆเข้าสู่ช่อง YouTube ที่ทุกคุณมวย Channel อยู่กับผมภาพและเสียงบรรยายโดยบางยามวยละหมาด คู่รองของรายการศึกมวยมันสนั่นเมืองประจำวันพฤหัสประจำวันอังคารที่ สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่เวทีมวยนานาชาติรังสิต เป็นการชกกันระหว่างยอดกล้า ภ.วิเศษยิมครับหนึ่งร้อย สิบสองปอนด์กางเกงสีแดงครับส่วนคู่ชกของเขาก็คือแก่นอุบล ภ.หลักบุญหรือว่า ขุนทรัพย์ ภ.หลักบุญหรือว่า แฟนมวยจะคุ้นหูในในนามชื่อของกัมปนาท ภ.หลักบุญครับก็คือเขานี่แหละครับหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์เท่ากันเป็นฝ่ายน้ำเงิน ไปดูฟอร์มหลังของมุมแดงครับ ยอดกล้า ภ.วิเศษยิมแพ้ดินทองดับพงเก้าหนึ่ง หลังจากนั้นครับชนะเพชรวานอนนายกสร้อย ทอทอเวียนทองล่าสุดก็โชว์สวยครับเอาชนะแอตเทดาต่อสุรัตน์ ขณะที่กัมปนาท ภ.หลักบุญหรือว่าแก่นอุบล ภ.หลักบุญครับ ฟอร์มหลังน็อกยกหนึ่งยุทธพรนอนนดิศร แพ้บรรลือฤทธิ์ศิษย์วัชระชัย ล่าสุดก็โชว์สวยอีกครั้งครับเอาชนะสั่งฟ้านออนุวัฒน์ยิม นี่คือผลงานในอดีตที่ผ่านมาของทั้งคู่ความได้เปรียบของชกอยู่ที่มุมแดงครับห้าสาม โอ้โห โอ้โดนนับแล้วครับทางด้าน กัมปนาทครับโอ้โห ยกที่สองเท่านั้นครับ รอดไม่รอดครับเวลาอีกหนึ่งนาทีของยกที่สองครับ ไม่น่ารอดแล้วแบบนี้รอดไม่รอด โดนไปหนึ่งนับแล้วครับทางด้านแก่นอุบล วันนี้นี่ ยอดกล้าใหญ่เหลือเกินครับวันนี้
ใหญ่วันนี้ใหญ่จริงนะไม่ใช่ใหญ่ธรรมดาใหญ่มาเอฟอาร์นะ ใหญ่มาก เอา
นี่จังหวะนี้ต้อง ทิ้งตัวลงมาน้องครับ โอ้ แม่จังหวะกระโดดแทงซ้ายโดนฮุกขวาของทางด้านกัมปนาทครับ เนี่ยหมัดมวยอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับโดนนับแล้วก็มาแพ้น็อก โดนนับแล้วมาได้น็อกก็มีกันเยอะแยะครับ แต่ว่าทางวันนี้ครับ ยอดกล้าได้นับแล้วครับเกมจะจบแบบไหน ยกที่สองครับ ตามต่อไปในยกที่สามครับหลังจากที่โดนนับไปครับการบ้านนี่มาเพียบครับทางด้าน แก่นอุบล ความนิยมของชกอยู่ที่มุมแดงครับได้เปรียบอยู่สิบช่วงตัว
แดงไม่ค่อยเดินมาก
หลังจากได้นับแล้วครับทางด้านยอดกล้าจะชกในแผนไหนครับ ขณะที่น้ำเงินโดนนับจะชกในแผนไหนเหมือนกันครับมาดูครับว่าวิธีจะเอาชนะคู่ต่อสู้ของทั้งสองมุมนี้
คือแดง
เป็นไปในรูปแบบไหน
แบบตรงเนี้ยทำไมถ้ามันเก๋าหน่อยเนี่ยมันจะยืนตั้งโต้ชกกินนะแต่นี่มันเลือกที่จะแลกมันก็มีส่วน ที่จะโดนหงายท้องได้เหมือนกันนะเพราะว่ามันลำบาก
นี่ครับทำให้ยอดกล้าในชกสบายขึ้นครับหลังจากได้นับไปหนึ่งนับ
แดงตัวนี้มันชอบบวกนะ
นี่แข้งขวา
ระงับอารมณ์ตัวเองไม่ค่อยได้
อืมสับขาล่างครับ นี่ครับโอ้ยลูกทีเด็ดของเขาแล้วครับ เอาละครับเพชรยัดเข่าซ้าย เตะขาเจาะยางแลกกันคนละทีนี่ครับ
แดงมันชอบบวกนะออกตัวนะออกตัวนะ
โดนแทงหน้าขาทำท่าไม่ดีเหมือนกันครับทางด้านยอดกล้า เอาละครับได้ลุ้นแล้วครับแบบนี้แฟนๆที่
แดงน้ำปากต่อแดงน้ำปากต่อแดงน้ำ
ลงทุนน้อยก็ได้ลุ้นแล้วครับโอ้ยศอกขวางัดเข้าไป
แดงปากต่อแดงมันชอบบวกอ่ะตรงเนี้ยไม่เสียบอลแดงตัวนี้
ต่อยหมัดหนึ่งสองครับ
ล่าง
แล้วก็โดนเกี่ยวล่างล้มลงไปครับ แต่ว่าขานี่น่าจะเจ็บหมดแล้วครับทางด้านยอดกล้า โอ้ยดักแทงขวาครับกดในไล่แขนไว้ครับแก่นอุบล
แดงสามต่อห้าเรา แดงสามต่อห้าเราแดงสามต่อห้าเรา
ถ้าโดนเตะขาเยอะๆก็ไม่ดีเหมือนกันครับทางด้านยอดกล้า นี่พยายามจะเดินถึงตัวพยายามจะปิดบัญชีแล้วครับแต่ว่า นี่ครับ มองว่านี่ครับโอ้ยโอ้ยบังแล้วยัดเข่าขวาอัดเข้าไปครับโอ้แต่ละดอกของยอดกล้านี่หนักแรงทั้งสิ้นครับ
ห้าต่อแดงห้าต่อแดงห้าต่อ แดงห้าต่อแดงห้าต่อแดงห้า ห้าต่อแดงห้าต่อ แดงห้าต่อแดงห้าต่อแดง ห้าต่อแดงห้า ห้าต่อแดงห้าต่อ โอ้โหเสียงจริงเลยเสียง โอ้ยอย่าไปแลกกับเขาดิ
จังหวะบวกศอกซ้ายครับ โดนเตะยัดเข่าขวาเติมเข้าไป
มันชอบได้มวยแดง
ต้องคุมตัวเองเก็บอารมณ์ให้อยู่ครับยอดกล้าเพราะว่าได้นับแล้วครับ ไป มั่วไปแรกนี่มีสิทธิ์หลับหล่นลงไปได้เหมือนกันครับ ขณะที่แก่นอุบลครับรอดักวางแข้งซ้ายหมัดซ้ายนี่เก่งไว้แน่นเลยครับรอจังหวะเดียวครับยอดกล้าเผลอเมื่อไหร่นี่ทีเดียวขอที่เดียวเท่านั้นครับทางด้านแก่นอุบล
ไปเรื่อยๆดิโอ้โห
ช่วงปลายยกที่สาม
สามต่อสิบห้าเรา
หมดยกครับจะพักให้น้ำก่อนครับ
สามขึ้นสี่ครั้งครั้งนั้นก็
นี่ครับฉีดยามาแล้วครับห้าแสนบาทให้กับทางด้าน แก่นอุบลครับหลังจากโดนไปหนึ่งนับครับปล่อยตัวยกที่สี่ความได้เปรียบอยู่ที่แดงครับได้เปรียบอยู่สิบห้าช่วงตัวแต่ว่าฉีดยาห้าแสนบาทครับ โดนนับฉีดยาครึ่งล้านจะเป็นแบบไหนครับ
อย่าไปเดินดิ
แข้งขวาอัดเข้าไปครับยอดกล้านี่ครับแก่นอุบลพยายามจะต่อยหมัดหนึ่งสอง นี่ครับโอ้ยบวกศอกซ้าย ห้าแสนบาทยาจะออกฤทธิ์หรือไม่ครับมาดูครับหลังจากที่โดนไปหนึ่งนับยัดเข่าขวาอัดเข้าไป ยังประมาทไม่ได้ทั้งสิ้นครับเพราะว่าแก่นอุบลนี่หมัดซ้ายศอกซ้ายยังอันตรายอยู่ครับ โดนนับฉีดยาครึ่งล้านครับจะจบแบบไหนครับ นี่ครับทีมงานสั่งให้เตะขาแล้วครับอู้จังหวะนี้ ล้มลงไปครับบรรยากาศก็เริ่มเงียบไปครับดักแทงขวา จับในยอดกล้าพยายามตั้งแขนไล่แขนไว้ครับ
เยอะมากนะมวยโดนโดยเฉพาะเพชรยอดรักยิ่งยิ่งชัดเจนเลยแต่ว่ามันต่อยมวยหลุดมากเนี่ยน่ากลัว น่ากลัวจังหวะ เลือกที่จะแลกนี่แหละ เราชูมือครับเราชูมือเราชูมือ มันล็อกเชือกแล้วมันล็อกเชือกแล้ว
ยกที่สี่ครับขอไป หมดยกที่สี่นี่ฉีดยา
ล็อกเชือกมัน
ครึ่งล้านแล้วครับทางด้าน
เงียบกริบเลย
แก่นอุบล
เตะปลั๊กไฟเลย เราชูมือครับเราชูมือเราชูมือ ไปลูกไปเราชูมือ เราชูมือครับเราชูมือเราชูมือ ร้อยละบาทลองร้อยละบาทลอง ร้อยละบาทลองร้อยละบาทลองแปดสิบต่อร้อยละบาท เนี่ยถ้ามันไม่แลกเห็นไหมง่ายมากเลยมวย การ เลือกออกเน้นๆพอแล้ว
บรรยากาศก็เริ่มเงียบลงไปครับทางด้าน
เราชูมือครับเราชูมือ
แก่นอุบล
ว่าศอกเรียกเลย
เสียงเชียร์ดังขึ้นอีกครั้งครับจังหวะที่แก่นอุบลเตะขานี่ครับโอ้เกี่ยวแล้วก็โดนตัดล้มลงไป เวลายังพอมีครับเอ้า โอ้โห โอ้โห โอ้โหได้นับคืนแล้วครับแบบนี้เกิดอะไรขึ้นครับโอ้โห รอดไม่รอดครับอีกสิบวิไม่รอดครับ โอ้โห โอ้โหไฟไหม้ครับไฟไหม้รังสิตครับห้าแสนบาทครับยาออกนี่ครับโอ้โหท่านต่อเจ๋งครับแบบนี้ท่านต่อ โอ้โหเกิดอะไรขึ้นครับ แก่นอุบล ภ.หลักบุญครับพลิกเอาชนะน็อก ยอดกล้า ภ.วิเศษยิมในยกที่สี่ครับแล้วก็คว้ารางวัลพิเศษฉีดยาจากแฟนมวยบล็อกห้าแสนบาทครับโอ้โห